สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาจ้วยผมพ่นฮอร์โมนกันหนาวหื้อพริกนะครับ พริกผมก็ปลูกไปแล้วนะครับ อายุได้ 10 วันวันนี้ครับ เพาะในถาด เพาะนะครับ เพาะในถาดหลุมนะครับ ผ่อหน้าต๋าครับ นี่ครับ 10 วันก็จะอยู่บนเฟียงน้อยๆ นี่นะครับ บนเฟียงน้อยๆ จีนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ตี้อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ก็มีอากาศหนาวจัดเลยครับ ก็ปาป้อแม่ปี้น้องมาพ่นฮอร์โมนกันหนาวหื้อต้นพริกนะครับ ก็เพื่อว่าต้นพริกจะได้แตกยอดไวนะครับ แตกยอดไว แล้วก็ใหญ่ไวนะครับ ฮอร์โมนกันหนาวนี่ครับก็ <coughs> ทำมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ต่อต้นพริกพืชทุกชนิดนะครับ เวลาอากาศหนาวมาก็พ่นฮอร์โมนกันหนาวหื้อพริกนะครับ หื้อผักต่างๆ นะครับ อ๋อครับ ฮอร์โมนกันหนาวนี่ หรือเรียกอีกอย่างว่าสังกะสีนะครับ สังกะสีก็เป๋นฮอร์โมนชนิดนึ่งนะครับ ก็เหมือนคนเฮาครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ คนเฮาเมื่อมีอากาศหนาวๆ ก็อย่างอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาของผมนะครับ อากาศหนาว อากาศเย็นนะครับ ก็ทำหื้อต้นพริกนี่ใหญ่จ้า พืชผักใหญ่จ้านะครับ บางคนว่า เอ๊ะ เร่งปุ๋ยไปแล้ว พริกบ่ขึ้น พริกบ่ใหญ่นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ ผมบอกตรงๆ ครับ เป๋นสังกะสีนะครับ พ่นลงไปเลยครับ พ่นต๋อนอากาศยามเจ๊า แดดออกจีนะครับ เมื่อแดดออกจีก็ทำหื้อพืชผักต่างๆ เปิดปากใบนะครับ เมื่อเปิดปากใบจีแล้วก็ เฮาก็มาพ่นนะครับ ต๋อนเจ๊ามืดบ่ต้องพ่นนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เฮาพ่นต๋อนตี้แสงแดดออกเองครับ พืชเปิดปากใบแล้วครับ พริกเปิดปากใบ ของผมอายุได้ 10 วันนะครับ ก็พ่นนี่เป๋นรอบตี้สองครับ ก็ก๋านพ่นก็ 3 วันนะครับ 3 วันพ่นเตื้อนึ่งนะครับ จ๋นกว่าอากาศหนาวจะหมดไปนะครับ ฮอร์โมนกันหนาวก็คือสังกะสีนะครับ ป้อแม่ปี้น้องบางคนอาจจะบ่ฮู้นะครับ อาจจะบ่ฮู้จักนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ สาระดีๆ เน่อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ พ่นสังกะสีฮอร์โมนกันหนาวหื้อต้นพริกครับ นี่ผมพ่นรอบตี้สองแล้วนะครับ มาดูสังเกตครับ พริก 10 วันนะครับ ผมมาดูครับ พริก 10 วันของผมครับ นี่ครับ ก็จะมีหน้าต๋าเป๋นจี้นะครับ นี่ครับ ผ่อครับ จะมีแตกต๋าตุ่มๆ น้อยๆ เลยนะครับ ถ้าสังเกตดีครับ 10 วันนะครับ ถ้า 10 วันผมก็จะเร่งปุ๋ยน้ำนมนะครับ เร่งปุ๋ยน้ำนม แล้วก็จะบอกสาระดีๆ เกร็ดความฮู้ดีๆ นะครับ จากประสบการณ์ดีๆ ก็จะนำมาฝากป้อแม่ปี้น้องจะอี้เหมือนเดิมนะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็คอยติดต๋ามคลิปของผมได้นะครับ ในช่องวิถีบ้านนานะครับ วิถีบ้านนาก็ป้อแม่ปี้น้องติดต๋ามได้เลยนะครับ บางคลิปอาจจะยาวน้อยนึ่ง บางคลิปอาจจะสั้นนะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็ ใจเย็นดูนะครับ คนตี้ฮู้แล้วก็ชมเป๋นสาระ เพิ่มเติมความฮู้ไปครับ ก๋านเกษตรบ่มีอะหยังตี้ต๋ายตั๋วแน่นอนครับ เฮาจะต้องศึกษาไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็พ่นสังกะสีฮอร์โมนกันหนาวหื้อต้นพริกครับ 3 วันพ่นเตื้อนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ